สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้ครับท่านก็ได้มีเหล่าดารานักแสดงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับท่านที่ออกมาให้การสนับสนุนกลุ่มชุมนุมอะไรประมาณนี้นะครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยก็ได้มีทั้งปรากฏการณ์นะครับท่านทัวร์ลงอะไรประมาณนี้อีกด้านหนึ่งเหรอจ้าอีกด้านหนึ่งก็แห่ส่งกำลังใจนะครับท่านผู้ชมว่ากันไปครับท่านแล้วก็วันนี้ก็มีเรื่องมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมเรื่องอะไรจ้าเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับคุณม้าอรนภาครับท่านดวงดีตอนนี้เจอทัวร์ลงอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วนะครับท่านผู้ชมม้าอรนภาก็เรียกทัวร์ลงจนได้อีกแล้วครับท่านเฮ้ยสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมได้โผล่ลงรูปนะเนี่ยให้กำลังใจนะครับท่านผู้ชมผุดอะไรวะเนี่ยให้กำลังใจนะเนี่ยม็อบจะตะเพิดนายกอิงนะครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างจ้าอิงเป็นอย่างไรบ้างสะเทือนหรือยังยังไม่สะเทือนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตครับท่านท่ามกลางนะเนี่ยโอ้ยอันนี้ก็กระแสในโซเชียลเดือดอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวปมอะไรจ้าปมที่ม็อบนะครับท่านผู้ชมสนธิลิ้มทองกุลครับท่านได้ทำการเดินขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โอภาปราศัยอะไรประมาณนี้สวัสดีพี่น้องประชาชนนะเนี่ยจากการประเมินของผมประชาชนมากันสักประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่นคนนะครับท่านผู้ชมหรือ หกถึงเจ็ดหมื่น ก็ไม่รู้ตอนนี้ก็ต่างๆนานาแต่ถ้าเกิดตัวเลขนะครับท่านที่ผมเฮ้ยจากส่วนกลางหรือเปล่าว่าออกมาประเมินแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ สองหมื่น กว่าคนนะครับท่านผู้ชมบางส่วนก็บอกว่าประมาณแสนแต่ผมตกใจตัวเลขหนึ่งไม่รู้ใครออกมาจากใครแล้ววันเนี่ยเท่าไหร่จ้าสิบห้าล้านคนนะครับท่านผู้ชมตอนแรกเอ้ยมันได้เงินสิบห้าล้านนี้เงินรับบริจาคก็มันเยอะกว่านี้เล็กน้อยถึงปานกลางไม่ใช่เหรอว่าสุดท้ายไม่ใช่เว้ยสิบห้าล้านที่ว่านี่คือตัวเลขคนที่มาชุมนุมนะครับท่านผู้ชมโอ้ยถ้าเกิดสมมติสิบห้าล้านคนนี้ต้องทะลักล้นนะครับท่านแบบที่ไม่มีที่ยืนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไปอีกหลายร้อยเมตรกันเลยทีเดียวหรือหลายกิโลก็อาจเป็นได้ครับท่านและเป็นอย่างไรต่อจ้าวันนี้วันนี้สนธิลิ้มทองกุลนะครับท่านผู้ชมเดือดจัดครับท่านหลังจากที่ได้ทำการบอกบนเวทีม็อบนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติทหารจะปุ๊บปั๊บท่านะท่าถ้าทหารจะปุ๊บปั๊บอะไรประมาณนี้ตัวเองก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าอะไรวะเนี่ยตอนทหารจะปุ๊บปั๊บนะครับท่านหรืออีกในหนึ่งก็เหมือนกับว่ายึดอำนาจอะไรประมาณนี้ทหารก็ไม่เคยไปบอกตนนะครับท่านผู้ชมแต่ขออย่างเดียวนะเนี่ยอย่าให้พลเอกมาเป็นนายกอะไรประมาณนี้ก็โดนกระแสตีกลับนะครับท่านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยเทงครับท่านณัฐพงษ์นะเนี่ยเอ้ยออกมาล่อนจดหมายนะครับท่านถึงกองเชียร์ส้มอะไรประมาณนี้โอ้ยข่าวสดส่งเข้าประกวดเท้งนั้นเนี่ยยื่นหนังสือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งยื่นจดหมายครับท่านถึงกองเชียร์พรรคส้มนั้นเนี่ยถอนตัวมาให้อย่างเร่งด่วนนะครับท่านผู้ชมอย่าไปยุ่งกับม็อบนี้อย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเนี่ยพรรคประชาชนส่งสารถึงแนวร่วมส้มนั้นเนี่ยห้ามเชียร์อะไรวะเนี่ย ห้ามเชียร์อะไรวะเนี่ยเออกวักมือ ห้ามข้ามเส้นกวักมือเรียกรัฐประหารย้ำใช้สภาแก้ปัญหาชาติอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมและเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเท้งก็โผล่ซัดแกนนำม็อบนะครับท่านใช้สถานการณ์แอบแฝงนั้นเนี่ยฝักใฝ่รัฐประหารขอประชาชนทั้งหลายเนี่ยอย่าหลงเชื่อนะครับท่านอันนี้ก็ข่าวสดส่งเข้าประกวดเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าส่วนที่เดือดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่ก่อนที่จะมาแถลงนั้นเนี่ยเพิ่งได้เห็นคลิปเมื่อกี้ครับท่านเป็นอย่างไรบ้างจ้าไอ้เท้งไอ้เด็กเมื่อวานซืนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยมากล่าวหาผมว่าผมเรียกร้องรัฐประหารมีสื่อมวลชนหลายภาคส่วนออกมาถามสนธิคุณต้องการเรียกรัฐประหารหรือไม่เนี่ยคุณฟังไม่ชัดเจนคุณต้องย้อนกลับไปฟังใหม่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ะเนี่ยโอ้ยก็เตรียมที่จะเช็คบินนะครับท่านเราอะไรวะเนี่ยอินฟูนะครับท่านผู้ชมดาลุงดาราครับท่านที่กล่าวหาหรืออะไรประมาณนี้เรื่องอะไรจ้าเรื่องที่จะบอกว่าเนี่ยเรียกทหารมายึดอำนาจนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอามาแถลงครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะเนี่ยหลังจากที่ใช้เวลาชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมม้าอรนภาก็ได้กลับมาคืนจอครับท่านเมื่อสามสัปดาห์ก่อนผมเปิดไปเจอนะเนี่ยชาวเน็ตสุดตะลึงเฮ้ยสุดตะลึงอะไรวะเนี่ยม้าอรนภาโผล่แล้วรับบทละครคุณธรรมรับบทเป็นคุณพ่ออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมติดหนุ่งติดหนวดเรียบร้อยครับท่านโอ้ยประชาชนก็แห่หวั่นนะเนี่ยหลังจากเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมหรือสองวันก่อนแล้วไม่รู้ม้าอรนภาโผล่ครับท่านลงรูปนะเนี่ยหนุนม็อบครับท่านบอกม็อบไล่อุ้งอิงอะไรประมาณนี้สู้ๆนะเว้ยเฮ้ยฝนตกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หยุดอะไรประมาณนี้พร้อมใส่เพลงอะไรว่ารักประเทศชาติทักอย่างหนึ่งนะครับท่านกระแสทัวร์ก็ลงอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นจ้าตอนนี้โอ้ยทัวร์ลงหนักกว่าเดิมครับท่านชาวเน็ตก็แห่ถามนะเนี่ยมันจะไปซ้ำรอยอะไรวะเนี่ยบมดารานกหวีดที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมวันนี้เกิดอะไรขึ้นจ้ามาแล้วจ้าชั่วโมงที่แล้วสองชั่วโมงที่แล้วม้าอรนภาเดือดนะครับท่านผู้ชมเจอทัวร์ลงหนักครับท่านโดนแซะนะเนี่ยปมโพสต์ภาพม็อบครับท่านทำอะไรต่อจ้าเลยฟาดกับชาวเน็ตที่มาทัวร์ลงนะเนี่ยหลังจากเจอชาวเน็ตถามเนี่ยต้องใช้ทุนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เกณฑ์คนมาหรือไม่ม้าอรนภาบอกว่าอะไรจ้าไม่มีพวกฉันรวยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านเมื่อวานนี้ก็ก้ำกึ่งนะครับท่านผู้ชมคนทั้งแห่หนุนครับท่านบางส่วนละจ้าบางส่วนก็ทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมมันก็ต้องแบ่งเป็น สองสาม ฝ่ายอยู่แล้วทีนี้ อืมม้าอรนภาครับท่านมาอีกแล้วนะเนี่ยโพสต์เชียร์ม็อบอนุสาวรีย์ครับท่านม็อบไล่นายกอิงนะเนี่ยชาวเน็ตก็โผล่ทัวร์ลงแซะนะครับท่านแซะแรงนะเนี่ยมีนายทุนไหมนะเนี่ยก่อนเจอม้าเดือดครับท่านฟาดกลับนะเนี่ยไม่มีไม่มีอะไรจ้าไม่มีนายทุนอะไรประมาณนี้เพราะอะไรจ้าเนี่ยพวกฉันรวยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอิจฉาเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแต่ว่าแกก็เอ้ยรวยจริงนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าวะเนี่ยก็น่าจะใช่ครับท่านกิจการห่อหมกเป็นอย่างไรบ้างยังเปิดอยู่หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มันเริ่มมีข่าวเก่าๆครับท่านเด้งออกมานะเนี่ยเฮ้ยตั้งนานก็ไม่เด้งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เริ่มเด้งมาแล้วครับท่านเลยย้อนระลึกชาตินะเนี่ยมันก็เคยมีกระแสแบนดาราสลิมอย่างที่เคยแถลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมโดนกันหลายคนกันเลยทีเดียวครับท่านเรียกว่าทั่วหน้านะเนี่ยหลังจากมีกลุ่มม็อบราษฎรครับท่านก็ได้มีดาราหลายคนออกมาคอเอานะครับท่านซัดนู่นซัดนี่เกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยโซเชียลประสานเสียงนะครับท่านผู้ชมด้านหนึ่งก็แห่ชื่นชมครับท่านยืนยันนะเนี่ยหนุนละครครับท่านดูต่ออย่างไม่หยุดยั้งอีกส่วนละจ้าแบนนะครับท่านผู้ชมแบบที่แทบจะไม่มีที่ยืนกันเลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยส่งผลให้ตอนนั้นม้าอรนภาครับท่านต้องอำลาจากหน้าจอนะครับท่านผู้ชมจากปรากฏการณ์แบนม้าอรนภาหรือว่าแบนดาราอะไรสักอย่างหนึ่งดารานกหวีดอะไรประมาณนี้อันนี้เดลีนิวบ้างม้าอรนภามาจนได้เรียกทัวร์มาลงจนได้นะเนี่ยลงรูปเชียร์ม็อบครับท่านม็อบอะไรจ้าม็อบจตุพรเนี่ยม็อบไล่อุ๊งอิ๊งชาวเน็ตแซะมีนายทุนไหมนะครับท่านม้าอรนภาก็เดือดจัดครับท่านตอบคอมเมนต์กลับไปทันทีว่าฉันรวยนะครับท่านผู้ชมช่างอิสระเสียนี่อะไรนะเนี่ยแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้ทีนี้ก็เถียงกันจ้าละวันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแบบนี้จะมีผลกระทบกับละครละครอะไรวะเนี่ยหนังคุณทุงคุณธรรมที่แกเล่นอยู่หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านก็มีดาราหลายคนนั้นเนี่ยที่ไปม็อบครับท่านอะไรวะเนี่ยมีอุดมการณ์รักชาติอย่างเหลือเกินเลยทีเดียวนะเนี่ยกับสุเทพเทือกสุบรรณครับท่านตอนนั้นก็โอ้ยโอ้ยดาราใหญ่ๆก็เยอะนะครับท่านแบบออฟพงษ์พัฒน์อะไรประมาณนี้นะเนี่ยนกสินใจครับท่านผู้จัดละครอีกหลายๆคนนะเนี่ยเป็นอย่างไรต่อจ้าโอ้ยแล้วก็ประสานกับวงการทีวีผันเปลี่ยนนะครับท่านเป็นโลกโซเชียลเกิดอะไรขึ้นทีนี้ทีนี้ก็โอ้ยคนก็ดูทีวีน้อยลงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาเหมือนกับว่าโดนกลุ่มประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งต้านนะครับท่านผู้ชมก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้ครับท่านเหมือนกับว่าชาวเน็ตไปถามหลังจากม้าอรนภาลงรูปนะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตไปถามมีนายทุนหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับท่านเพราะว่ามันมีกระแสข่าวมานะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเนี่ยบางจังหวัดครับท่านแถวแถวตอนบนจากกรุงเทพไปหน่อยแล้วเนี่ยมีการอะไรวะเกณฑ์คนขึ้นรถนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็ฟังมานะเนี่ยเป็นข่าวลือขึ้นรถแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าก่อนจะขึ้นรถก็ต้องจ่ายเงินก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเว้ยเฮ้ยเป็นการมัดจำเพราะถ้าเกิดไม่จ่ายนะเนี่ยเดี๋ยวก็เสียวโดนเบี้ยวนะครับท่านผู้ชมบางส่วนก็มาด้วยใจครับท่านแต่ไอ้หลายฝ่ายที่ผมได้ยินมานะครับท่านผู้ชมมากหลายมากล้นกันเลยทีเดียวครับท่านโดยท่านทั้งหลายมีข้อมูลนะเนี่ยคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเฮ้ยใครได้ทำการโผล่ไปบ้างนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าว่างๆอยู่บ้านครับท่านก็มาเฮลเฮลสักหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลางอะไรประมาณนี้มาด้วยใจมีหรือไม่นะเนี่ยจริงหรือเปล่าที่มีการจ้างมาก็คอมเมนต์แถลงเรียนไขผมหน่อยครับท่านทำไมจ้าอยากจะรู้เหลือเกินนะครับท่านผู้ชมมันจริงหรือเปล่าวะเนี่ยบางส่วนก็บอกไว้เฮ้ยถ้าเกิดจากใต้ภาคใต้ขึ้นมานะเนี่ยก็อาจจะได้เยอะกว่าแถวแถว รอบๆกรุงเทพเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมเพราะไอ้แถวแถวกรุงเทพเนี่ยมันใกล้หรืออะไรประมาณนี้โอ้ยหลายภาคส่วนนะครับท่านก็ไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมขนาดเดียวกันครับท่านตู่จตุพรนั้นเนี่ยได้ออกมาเดือดครับท่านแนะทักษิณหนีไปให้อย่างรวดเร็วนะครับท่านผู้ชมเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าแล้วรีบหนีไปซะนี่ทันทีเพราะอะไรจ๊ะเพราะว่ามันอ้างนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยคนสำคัญในประเทศไทยนะเนี่ยได้ฟังคลิปเสียงแล้วอะไรประมาณนี้ฉะนั้นทักษิณนั้นเนี่ยคุณไม่รอดแน่ไม่มีแผ่นดินอยู่แน่เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าผมก็มานั่งนึกนะครับท่านผู้ชมตรรกะแบบง่ายๆเลยครับท่าน นี่ถ้าเกิดผมมีหมัดที่จะน็อกคู่ต่อสู้ได้นะครับท่านผู้ชมม็อบมันก็ไม่ต้องเกิดครับท่านเพราะอะไรจ้าไม่ต้องเสียเวลาลงไปนะครับท่านผู้ชมตากแดดตากฝนครับท่านแล้วก็บางคนก็เป็นลมแดดเป็นลมฝนด้วยหรือเปล่านะเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นคุ้งเป็นไข้กันบ้างหรือเปล่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยจะเดินไปเดินมาหลบฝนก็บางส่วนอาจจะติดขัดเดี๋ยวกลับมาที่ไม่ถูกขึ้นรถกลับไม่ได้มีหรือไม่ก็ไม่อาจบอกได้ก็แนะนำนะครับท่านผู้ชมแนะนำว่าอะไรจ้าเนี่ยแนะนำให้รีบออกมาเปิดเผยเลยนะเนี่ย โดยถ้าเกิดเป็นท่านทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมทำม็อบออกมาเหมือนกับไล่รัฐบาลครับท่านแล้วเหมือนกับว่าคุยโวนะเนี่ยเนี่ยมีหมัดน็อกแล้วนะเนี่ยเพราะจริงๆมันไม่มีนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดมีคลิปนั้นเนี่ยตอนนี้น่าจะว่อนแล้วครับท่านไม่ได้หมายถึงใครจะปล่อยนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องมีคนปล่อยครับท่านก็ต้องว่อนมาแล้วฮุนเซนออกมาแพร่มซะไม่แทบช็อตนะครับท่าน สองสาม ชั่วโมงอะไรประมาณนี้โอ้ยบางส่วนก็เข้าไปฟังนะครับท่านผู้ชมบอกมะเขือพันไร่ไก่ไม่ถึงโลครับท่านถ้าเกิดจะเอามาทำแกงนะเนี่ยคำพูดเป็นโลตอนโชว์ไม่ถึงขีดอะไรประมาณนี้เสียเวลาเสียนี่กระไรนะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าโอ้ยเหมือนกับว่าได้มีการร้องหุ่งร้องไห้ด้วยหรือเปล่าสำหรับฮุนเซนเฮ้ยดีว่าผมไม่หลงกลเข้าไปฟังเพราะอะไรจ้าเวลาว่างไม่พอที่จะไปฟังนะครับท่านจตุพรก็ออกมาเดือดอีกแล้วเว้ยเฮ้ยก่อนหน้านี้ที่จะมีม็อบนั้นเนี่ยจตุพรเดือดซัดฮุนเซนอย่าดีแต่ปากเฮ้ย ไปเดือดร้อนอะไรวะผมก็สงสัยนะครับท่านระหว่างทางที่อ่านข่าวอยู่นะเนี่ยแนะนะเนี่ยอะไรวะถ้าเกิดเก่งจริงต้องอะไรวะเอาคลิปออกมาให้หมดนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเก่งจริงไหมจ๊ะเก่งสุดแล้วสุดแล้วได้แค่ไหนได้แค่นี้ครับท่าน โอ้ยกูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีคุยโวคุยโตอวดอีกแล้วนะเนี่ยจ่อยกระดับการชุมนุมปักหลักค้างคืนจนกว่ารัฐบาลจะออกไปไว้ตายแล้วตายแล้วถ้าผมเป็นรัฐบาลจะออกไหมจ๊ะอืมไม่มีทางออกนะครับท่านผู้ชมถ้าออกนี่ก็เหมือนกับเตะอะไรเข้าปากอะไรสักอย่างครับท่าน ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นะครับท่านถ้าเกิดเทียบกับม็อบในอดีตนั้นเนี่ยมันจะเป็น scenario เดียวกันนะครับท่านผู้ชมได้หนึ่งจะเอาสองครับท่านได้สองจะเอาสี่อะไรประมาณนี้ได้คืบเอาศอกได้ศอกเอาวานะครับท่านจะมาวันเดียวตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะจตุพรเดือดโวนั้นเนี่ยม็อบจุดติดแล้วคนมาเยอะเกินความคาดหมายส่งสัญญาณครั้งหน้าปักหลักชุมนุมสู้ยาวนะครับท่านผู้ชมโดยครั้งก่อนอยู่กับม็อบครับท่านเสื้อแดงอะไรประมาณนี้ตอนนั้นก็เป็นม็อบไม่มีเส้นนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรต่อจ้าเอ้ยอีกฝ่ายหนึ่งไอ้นั้นนะครับท่านแล้วทีนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าตอนนี้ตลปัดนะครับท่านถ้าเกิดยืมคำพูดของเทพไทยเสนพงษ์มานะเนี่ยเทพไทยไปออกรายการเนชั่นก่อนหน้านี้ครับท่านหลายเดือนมาแล้วนะเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยตอนเขาโดนทหารยึดอำนาจไปเขาคงอาจจะคิดว่าตอนนั้นผมอะไรวะเนี่ยไม่มีทั้งอะไรเส้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อะไรต่อจ้าเฮ้ยยังชนะได้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้กลับมานะเนี่ยโอ้ยมันตาลปัดนะครับท่านกลายเป็นว่าม็อบนะเนี่ยมาสวมบริบทเดิมของทักษิณสัญญาณมาสลับกลับกันนะครับท่านผู้ชมแล้วแบบนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้ยถ้าเกิดสมมติไม่มีคนปิดเกมนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็น่าจะหมายถึงสีเขียวหรือว่าทหารตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าทหารอืมไม่ได้ส่งสัญญาณนะครับท่าน บอกนะเนี่ยอะไรว่าประชาธิปไตยต่อไปนะครับท่านผู้ชมทีนี้ม็อบจะเป็นอย่างไรบ้างทักษิณหนีไปแล้วใช่หรือไม่อันนี้ลือกันวุ่นแล้วนะครับท่านเฮ้ยทักษิณหนีแล้วดีใจกูก็ดีใจอะไรวะเนี่ยเฮ้ดีใจก็ไปคอมเมนต์กันใหญ่เลยนะครับท่านเปิดไปเจอ Facebook ของสลิมบางส่วนทักษิณเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะรู้สึกว่าปรากฏตัวนะครับท่านผู้ชมแถวที่ทำการพรรคเพื่อไทยหรือที่ตึกชินวัตรหรือที่ไหนสักที่หนึ่งหรือเปล่าต้องเติมไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเอ้าแล้วทำไมทักษิณไม่หนีเห็นจตุพรออกมาคุยโวขู่ฟ่อนะครับท่าน ขู่เหมือนตัวอะไรวะวะไม่แน่ใจจตุพรขู่นะเนี่ยทักษิณเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าหนีไปหนีไปเพื่ออะไรวะเนี่ยอ้างว่าคนสำคัญก็ไม่รู้ว่าใครนะครับท่านผู้ชมได้ฟังคลิปแล้วอะไรประมาณนี้โอ้ยชาวเน็ตเป็นอย่างไรบ้างจ้าแห่ท้าเว้ยเฮ้ยรีบปล่อยให้มาอย่างเร่งด่วนนะเนี่ยอย่าเที่ยวตีหัวเข้าบ้านตีกินนะครับท่านผู้ชมแบบนี้มันง่ายเหลือเกินเหมือนกับว่ามีหมัดน็อกแล้วไม่ปล่อยนะเนี่ยถ้าเกิดการต่อยมวยนะครับท่านเฮ้ยล้มมวยหรือเปล่านะเนี่ยเฮ้ยสู้เอียกับทักษิณหรือไม่เพราะอะไรจ้าเพราะว่าคุยโวมีคลิปนะครับท่านผู้ชมแต่คลิปนั้นเป็นอย่างไรบ้างจ้าคลิปหายนะครับท่านโอ้ยกูก็งงเหลือเกินกันเลยทีเดียวอืมเริ่มม็อบเป็นอย่างไรบ้างเจอฝนตกนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าสี่โมงครึ่งนะเนี่ยแถวบ้านผมไม่รู้ว่าม็อบมันก็น่าจะประมาณนั้นหรือเปล่ามีแกนนำอยู่คนหนึ่งขึ้นเวทีละ เอ่อ ใครแล้วว่าลืมชื่อเพราะมาสี่สิบกว่าคนนะครับท่านสวัสดีพี่น้องประชาชนที่มาชุมนุมแล้วเนี่ยให้มึงนั่งกันให้ดีๆไม่ใช่เฮ้ยเป็นอย่างไรกันบ้างตอนนี้นะเนี่ยได้เช็คข่าวแล้วเช็คข่าวอะไรวะยืนยันเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะเนี่ยว่ามีการทำฝนเทียมนะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรวะเพื่อมาตกที่ม็อบมันนะครับท่านแล้วอืมไอ้ข้างล่างมันก็ต้องเฮ้เฮ้ฮ่าให้ตามปกตินะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติเหมือนผมไปนั่งอยู่ในม็อบนะเนี่ยไม่จริงมึงโง่ตกที่อะไรแม่งตกหนักอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้นะครับท่านช่วงนั้นก็ต้องแบบตามน้ำไปก่อนเอ้ยแต่ถ้าเกิดสมมติมีคนเชื่อได้อะไรประมาณนี้ผมเลื่อนผ่านไปเจอโซเชียลนะครับท่านเขาเถียงกันสนั่นเลยนะเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดเชื่อเรื่องนี้ได้เพราะมันตกทั่วกรุงเทพนะครับท่านรวมไปถึงรอบนอกด้วยนะเนี่ยมึงต้องไปกินหญ้าแทนควายแล้วนะครับท่านผู้ชมผมได้อ่านข้อความแล้วสะเทือนใจเสียนี่อีกอะไรนะครับท่านอยากจะเดินไปห้ามเขานะรักกันไว้เถิดได้ไหมเออแล้วเป็นยังไงต่อจ้าอืมอยู่เฉยๆดีกว่านะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านจับตามองนะครับท่านผู้ชมหงาคาราวานว่าเฮ้ยจะทำอย่างไรต่อไปนะครับท่านหลังจากออกมารอบที่แล้วนั้นเนี่ยก็โดนทัวร์ลงหนักนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ครับท่านเจ้าของเพลงรักเธอประเทศไทยนั้นเนี่ยไม่ใช่หลังล็อกเคสตรานะครับท่านผู้ชมแต่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงนั้นเนี่ยออกมาครับท่านหลังจากมีการเอาไปใช้บนเวทีม็อบนะครับท่านผู้ชมรักเธอประเทศไทยอะไรประมาณนี้บอกว่าเนี่ยห้ามเอาไปใช้โอ้ยเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะห้ามเอาไปใช้อย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเราไม่มีแนวคิดที่จะสนับสนุนกลุ่มที่อันนี้หนีอันนั้นเขาบอกเจ้าของลิขสิทธิ์ว่าเหมือนกับว่ามีแนวความคิดจะหนุนรัฐประหารหรือไม่นะเนี่ยไม่สนับสนุนเรื่องนี้อย่างยิ่งฉะนั้นเป็นอย่างไรจ๊ะเนี่ยห้ามเอาเพลงไปร้องนะครับท่านผู้ชมทีนี้โอ้ยอดร้องเพลงกันเลยทีเดียวครับท่าน นึกไปอีกทีก็ขำว่าขำเรื่องอะไรวะโดนห้ามร้องเพลงนะครับท่านผู้ชมว่งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าพรรคประชาชนส่งสารถึงแนวร่วมส้มนะเนี่ยห้ามข้ามเส้นกวักมือเรียกรัฐประหารย้ำใช้สภาแก้ปัญหาชาติทำอะไรจ้าทำสนธิเดือดสนั่นนะครับท่านผู้ชมแทบทุบโต๊ะกันเลยทีเดียวครับท่านแกก็เหมือนกับกรีดกระดาษ เอ สี่ นะครับท่านผู้ชมจำนวนหนึ่งนะเนี่ยกรีดไปกรีดมา ไอ้เท้งไอ้เด็กจุดๆอะไรสักอย่างหนึ่งผมจะไปพูดซ้ำมากไม่ได้ถามทำไมจ๊ะมันเหมือนกับว่ากระทบตัวผมด้วยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยฟังดอกแรกชิบหายแล้วเนี่ยกูด้วยหรือเปล่าวะแล้วก็ผมก็เฮ้ยไปดูความเห็นชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมบางส่วนนะเนี่ยก็ออกมาเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติเป็นเท้งณัฐพงษ์นะเนี่ยอาจจะออกมาสวนหรือเปล่าวะเนี่ยประมาณไหนจ๊ะเฮ้ยบางคนแก่กว่าเพราะอาจจะตายก่อนหรือเปล่าในชาติที่แล้วชาตินี้เลยเกิดก่อนนะครับท่าน เลยเป็นรุ่นพี่ในชาตินี้เพราะชาติที่แล้ว ไอ้คนที่เกิดก่อนนั้นตายเร็วกว่านะครับท่านผู้ชมโอ้ยแล้วก็นั่งนึกครับท่านแหมมันสมองบรรเจิดเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยคิดได้อย่างไรนะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านบางส่วนก็บอกนะเนี่ยเห็นด้วยกับสนธิบางส่วนก็ซัดกลับนะครับท่านผู้ชมเอ้ยระวังเท้งจะสวนอะไรวะเนี่ยแก่เมื่อวันวานอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ไหลข้อความนะครับท่านผู้ชมสับสนปนเปกันไปอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วตอนนี้ก็มีคนออกมาถามจุดยืนจตุพรอยู่ที่ไหนนะเนี่ยหลังจากร่วมม็อบสนธิเขาคนนั้นคือก่อแก้วพิกุลทองเอ้ยก็ตอบง่ายๆจุดยืนอยู่ตรงไหนจ้ะเนี่ยอยู่บนพื้นนะครับท่านก็ไม่รู้ว่ามันจะกลัวอะไรนักหนาครับท่านออกประกาศลั่นนะเนี่ยเราจะไม่ยอมเสียพื้นที่แม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะครับท่านผู้ชมจะไม่ยอมเด็ดขาดให้พวกขายชาติอะไรประมาณนี้โอ้ยเออว่ะเฮ้ยเอ้ยทำไมนึกขึ้นได้วะไอ้คำขายชาตินี้แม่มึงเอ้ยใช้ได้แบบชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ก่อนยุคสามก๊กครับท่านสอง สาม สี่ ห้าพันปีผ่านมานะครับท่านบริบทเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่วันเวลาเปลี่ยนแค่ ศัพท์เปลี่ยนแค่ภาษาบริบทคงเดิม เปลี่ยนแค่กาลเวลานะครับท่านผู้ชม โอ้ย อือหือ แต่ถ้าเกิดหลายคนถามผมนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่กล้าขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปม็อบแน่นอนไม่กล้าขับรถผ่านไปแน่นอนกันเลยทีเดียวเพราะอะไรจ๊ะรถติดนะครับท่านผู้ชมไม่มีเหตุผลอื่นเลยครับท่านทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนแล้วนะเนี่ยแต่ที่แน่ๆทักษิณก็ยังไม่หนีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วทำไมไม่ฟังจตุพรบ้างวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจครับท่านจับตามองจะมีมรสุมอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม สามสี่ อาทิตย์ก่อนผมเปิดไปเจอไว้เฮ้ยม้าอรนภาชาวเน็ตตะลึงงันนะครับท่านแทบช็อกกันเลยทีเดียวโผล่เล่นละครคุณธรรมเออนี่แต่อ๋อกัดลิ้นจำแทบไม่ได้ม้าอรนภาเปลี่ยนไปมากล่าสุดรับบทเล่นเป็นพ่อในละครคุณธรรมสิบเอ็ดมิถุนายนสองพันยี่สิบห้านี้ไม่กี่วันก่อนอืมแล้วแบบนี้จะมีผลกระทบไหมนะครับท่าน กระทบกับอะไร อ๋อกระทบกับไอ้นี้ไม่ใช่แม่ไปกระทบไหมดันไปนึกถึงไหมสิริกัญญากระทบกับอะไรวะเนี่ยละครนะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้เฮ้ยถ้าเกิดสมมติเป็นดาราแล้วมายุ่งกับการเมืองนั้นเนี่ยแบ่งเป็นสองซีกเลยนะครับท่าน ปูพงศิษฐ์เป็นอย่างไรบ้างชาวเน็ตส่วนหนึ่งครับท่านลั่นนะเนี่ยหนุนปูพงศิษฐ์นะเนี่ยดีมากเลยให้กำลังใจประทับใจเหลือเกินอีกด้านหนึ่งล่ะจ๊ะชิบหายแล้วมึงเอ้ยเตรียมถอดหูนะครับท่านผู้ชมถอดหูไปออกจากหัวหรือเปล่าจ๊ะไม่ใช่นะครับท่านถอดหูเพราะจะไม่ฟังเพลงปูพงศิษฐ์แล้วต่างๆนานาบ้างก็บอกว่าเนี่ยปูพงศิษฐ์เคยลำบากกับเขาด้วยเหรออะไรประมาณนี้ชีวิตก็น่าจะสุขสบายแล้วนะเนี่ยเพื่อชีวิตจริงๆเพื่อชีวิตที่ว่านี้อาจจะเป็นเพื่อชีวิตตัวเองอีกคนหนึ่งก็มาคอมเมนต์โต้กันไปโต้กันมานะครับท่านผู้ชมทัวร์ลงหนักครับท่านแต่ไม่ได้ไปปรากฏตัวที่ม็อบนะเนี่ยเท่าที่ผมสืบหานะครับท่านผู้ชมเดือดจัดซัดนายกอิงออกไปอะไรประมาณนี้แล้วออกไหมจ๊ะไม่ออกนะครับท่านผู้ชมม็อบก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับท่านแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะควบรัฐมนตรีนะครับท่านหรือเปล่าเว้ยเฮ้ยเฮ้ยนายกอิงนะครับท่านผู้ชมนายกรัฐมนตรีครับท่านควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมถ้าเกิดสมมุติเป็นตามข่าวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วทำไมต้องควบกระทรวงวัฒนธรรมจ๊ะถ้าเกิดสมมุติศาลรัฐธรรมนูญออกมานะครับท่านปมหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่อะไรประมาณนี้จะได้ไม่ซ้ำรอยนายกเศรษฐานะครับท่านเพราะตอนนั้นเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเพียวๆไม่ได้เป็นรัฐมนตรีอื่นครับท่านเหมือนกับตอนสมัยประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมเป็นนายกควบรัฐมนตรีกลาโหมศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สิบห้าวันและเป็นอย่างไรต่อจ๊ะก็ไปโผล่ที่กระทรวงกลาโหมนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเพราะว่ายังเป็นรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านผู้ชมแต่เศรษฐานายกเพียวๆก็เลยปิดปลิวไปตามสายลมกันเลยทีเดียวทีนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าถ้าเกิดสมมติโดนปฏิบัติหน้าที่หยุดนะครับท่านหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งผมมองว่า เกมน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องติดตามครับท่านแล้วก็ยังอยู่ต่อได้นะครับท่านผู้ชมเพราะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอะไรวะเนี่ยวัฒนธรรม ก็ ไอ้นั้นก็รอชงนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดสมมติอะไรวะลาออกนะเนี่ยก็มีคนถามไอ้พวกนี้มันอยากได้ใครเป็นนายกว่าอะไรประมาณนี้โอ้ก็มากล้นนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสังเกตดีๆครับท่านพวกนี้จะไม่ได้เรียกร้องให้ยุบสภานะเนี่ยสำหรับม็อบนะครับท่านเรียกร้องอะไรจ๊ะเรียกร้องให้ลาออกนะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดยุบสภานะเนี่ยยังไง ฝ่ายนั้นก็น่าจะไม่ได้อีกแล้ววันเนี้ยตอนนี้ถ้าเกิดสมมติเด่นๆก็น่าจะเอ้ยที่กระแสนะครับท่านผู้ชมพรรคประชาชนอะไรประมาณนี้ดูตามโพลนะครับท่านเอ้ยก็จะไม่สมหวังเขาอีกนะครับท่านผู้ชมส่วนที่เดือดอีกแล้วนะเนี่ยออกมาไม่นึกไม่ฝันว่ายี่สิบปีก่อนไล่ทักษิณผู้เป็นพ่อวันนี้ต้องมาไล่ลูกอีกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อืมแล้วบางคนก็ถามทำไมไม่ตั้งพรรคการเมืองก็เห็นมีประชากรบางส่วนนะครับท่านออกคลิปมานะเนี่ยเอ้ยใครแล้ววะเนี่ยเคยตั้งพรรคการเมืองนะครับท่านผู้ชมสมัยมีม็อบพันธมิตรอะไรประมาณนี้แต่ว่ารู้สึกจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับท่านแล้วก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยจะเป็นอย่างไรต่อวะเนี่ยกลุ่มหงาคาราวานหรือเปล่าวะไอ้ขนเจ็ดสิบสองศิลปินมานี้นะครับท่านมีผลกับเพื่อนไหมจ๊ะเขาอุตส่าห์พาดหัวนะครับท่าน เปิดดูด้วยความตั้งใจอร่อยเฮ้ยศิลปินดังเจ็ดสิบสองคนมาแล้วมาแล้วกูทำข่าวไม่ทันแน่เลย ส่องเข้าไปดูดีๆไม่รู้จักนะครับท่านผู้ชมอาจจะดังเมื่อสมัยแปดสิบปีเจ็ดสิบปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชม เหมือนกับเพื่อนผมครับท่านขับรถอยู่คันหนึ่งนะเนี่ยราคาสี่ล้านแปดเมื่อสมัยหกสิบปีห้าสิบปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นเบนซ์รุ่นโลงศพครับท่านอืมแล้วตอนนี้ล่ะจ๊ะ สองหมื่นสี่ สี่หมื่นห้า นะครับท่านผู้ชม แดกน้ำมันชิบหายเลยมันบอกอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้อืมทัวร์ลงสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม หมาอ่อนนภาครับท่านทัวร์ลงจนได้นะเนี่ยเรียกทัวร์มาลงจนได้ลงรูปเชียร์ม็อบชาวเน็ตโผซัดนะครับท่านเนี่ยมีการจ้างคนมาใหม่มีการเกณฑ์คนมาใหม่อะไรประมาณนี้ม้าอรนภาโผล่เดือดโต้ทันทีว่าอะไรจ้ะเนี่ยไม่มีพวกฉันรวยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านอืมแต่ถ้าเกิดใครอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทจะสั่งได้ยังไงจ้ะเนี่ยจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์ส่วนใครมีข้อมูลนะเนี่ยเรื่องอะไรจ้าว่ามีการจ้างจริงหรือจ้างไม่จริงเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับท่านผู้ชมสับสนโอละเวงก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อนะครับท่านสนธิเดือดลั่นนะเนี่ยเตรียมเช็คบิลไว้เฮ้ยเช็คบิลอะไรวะเนี่ยจ่ายเงินกินข้าวเสร็จหรือเปล่าเช็คบิลคนที่ซัดว่าเรียกรัฐประหารอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ต้องติดตามต่อไปเรียกเท้งว่าเด็กเมื่ออะไรสักอย่างหนึ่งผมจะไปพูดซ้ำก็ไม่ได้เพราะอะไรจะมันกระทบตัวนะครับท่านผู้ชมก็เจอสวนกลับสวนกันไปสวนกันมาไม่หยุดหย่อนหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลาง จะมีผลหรือไม่สำหรับดาราที่ออกมาคอเอาเรื่องนี้ก็ ว่ากันไปครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน